สาวๆหลายๆคนนะคะที่เหนื่อย ฟังพี่รักให้จบนะคะ ชาวสวนเกษตรกร หรือชาวไร่ชาวนาแม่บ้านที่ไม่มีงานทำหรือตอนนี้กำลังตกงานวันนี้พี่รักมีสิ่งดีๆมาบอกค่ะ พี่เป็นเกษตรกรจากจันทบุรีค่ะ มันมีผลกระทบมากเลยนะคะจากภาวะในเรื่องของดินฟ้าอากาศและตอนนี้สถานการณ์โควิดมันมีผลทำให้พวกเรามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาผลผลิตหรือการจำหน่ายต่างๆนะคะอากาศมรสุม มีผลหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างเรา control ไม่ได้นะคะมันมีความเสี่ยงมากๆโดยเฉพาะคนงานไม่มีค่ะตอนนี้ไม่สามารถที่จะเอาแรงงานเข้ามาช่วยทำงานได้ ปัญหาคือเราต้องลงมือเองเราต้องทำเอง เหนื่อยค่ะ ครูพี่รักเป็นเทรนเนอร์ของ The Magic Academy พี่รักเป็นครูสอนในเรื่องของศาสตร์นวดหน้าผลัดสิวนะคะแล้วก็บีบีโก ซึ่งเป็นเทคนิคที่ล้ำสมัยจากประเทศเกาหลีนะคะ มันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยความรู้สึกนะคะหน้าใสหน้าสวยและยกกระชับหน้าฟูขึ้นเยอะเลยค่ะนะคะเห็นชัดเจน พี่รักเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ กำลังต้องการ การเติมเต็มค่ะความชุ่มชื้นการเติมเต็มในเรื่องของร่องรอยของสิวริ้วรอยหรือนะคะลดในเรื่องของกระฝ้า และเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนค่ะกำลังแสวงหา วันนี้นะคะเราเข้ามาเรียนที่นี่และมีความรู้ที่จะไปต่อยอดให้กับหลายๆคนสาวๆจะผูกมัดใจคุณผู้ชายได้ เพราะเราดูแลตัวเอง พี่จะบอกเลยนะคะว่าอาชีพนี้ติดตัวไปตลอดชีวิตเลยนะคะจะไปทำมาหากินที่ไหนก็ได้ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะเรามีใบประกาศให้ หลังจากที่เราเรียนจบแล้ว สามารถที่จะมารีเพย์ได้ตลอดนะคะมาทบทวนมา เอาความรู้เพิ่มเติมมาอัปเดตข้อมูลนะคะเราดูแลเหมือนจับมือทำเลย เคยเป็นผู้ใช้บริการนะคะแต่ยังไม่เป็นผู้ให้บริการค่ะ